ครับพี่ให้พูดถึงเกมนี้หนะครับว่าพอใจทีมแล้วก็ฟอร์มการเล่นของตัวเองขนาดไหน
ก็ ต้องชมลำปางเขาแก้เกมมาดี แล้วก็ วินัยเกมรับเขาค่อนข้างที่จะรับแน่นมากเราทำให้เราแบบเจาะยากขึ้น แล้วก็ กว่าจะได้ก็ยากเลย แต่ก็ยังโชคดีที่ยังได้ประตูขึ้นมาครับ
อยากให้พูดถึงว่าเลกแรกกับเลกที่2เลกแรกไม่ค่อยได้รับโอกาสแต่ว่าเลก2เนี่ยได้ขึ้นมาอยู่ในตัวจริงเนี่ยพี่มีความรู้สึกกดดันหรือว่าเกร็งบ้างไหมครับเนื่องจากหลังสนามไม่ได้
จริงๆมันไม่ได้กดดันแต่ว่ามันเป็นความกระหายเพิ่มขึ้นไปอีกมากกว่าคือจริงๆในเลกแรกก็อยากเล่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้โอกาสในลีกในบอลถ้วยก็ยังมีโอกาสได้เล่นบ้างก็ยังพอมีจังหวะมีอะไรพอเลก2ได้เล่นก็เลยมีแบบว่าจังหวะที่มันยังไม่ต้องหายไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมแล้วก็อยากให้พูดถึงเป้าหมายในเลกที่2ของพี่ครับ
จริงๆกับทีมก็มีเป้าหมายอยากให้มันจบอันดับที่ดีที่สุดก็ส่วนตัวก็คงต้องทำให้มันตามเป้าหมายของทีมมากกว่าแล้วก็ได้โอกาสเล่นก็คงทำให้มันเต็มที่อะครับ
อยากให้พูดถึงแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ในสนาม
ก็ขอบคุณครับขอบคุณแฟนบอลทุกคนเลยไม่ว่าจะที่สนามหรือว่าทางบ้านก็ขอบคุณมากครับก็เราก็ทำเต็มที่อะครับทีมให้ทีมได้ตามเป้าหมายของทีมด้วยแล้วก็เพื่อแฟนบอลด้วยครับ
ผมคำถามท้ายอยากถามถึงว่า
ครับ
ความมั่นใจหรือว่าความนี้อะใน 100% ของพี่ตอนนี้พี่มีกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมความมั่นใจ
จริงๆ <chuckles> มันเพิ่งเริ่มเองนะก็น่าจะ50-60เองมันเพิ่งเริ่มยังมีอะไรอีกเยอะเลยทั้งจังหวะทั้งกับเพื่อนร่วมทีมทั้งความมั่นใจของตัวเองที่มันหายไปในระยะหนึ่งก็ น่าจะประมาณ60แล้วค่อยๆอะครับ ครับ